ปาเจราจริยาโหนติ คุณุตตรานุสาสกา
ปากกาหัวใจ เขียนชื่อครูไว้บูชา ยินดีปรีดา เกษียณเกษมสันต์ ปี 2564 คณะผู้บริหาร ครู บุคลากร และนักเรียนโรงเรียนสมเด็จพิทยาคม ยินดีกับครูผู้เกษียณอายุราชการ บนเส้นทางสายที่ 61 เกษียณเกษมสันต์วันสงบ วาระครบราชการผ่านวิถี วันต่อเดือนหมุนวก 60 ปี ถึงพรุ่งนี้กลับกลายสายทางเดิน รองผู้อำนวยการวัฒนากุลเกลี้ยง ถือความเที่ยงธรรมสวัสดิ์มิขัดเขิน ที่เรียบง่ายกรุณาเมตตาเกิน กล้าเผชิญแก้ปัญหาทุกคลาคลัน ครูดุษณีอนุสุริยา ยากจะหาใครเทียบเปรียบถึงขั้น บรมครูเชี่ยวชาญงานศิลป์พลัน รับผิดชอบทั่วไปนั้นการันตี ครูลมโชยด่านขุนทด บริบทน่าชมสมศักดิ์ศรี กิริยางามละมุนกุลสตรี ด้วยหน้าที่ออมทรัพย์กับสอนไทย ครูชาติชายศรีวรสาร สนุกสนานรื่นรมคารมให้ หัวหน้ากลุ่มซุ้มเสียงเพราะเสนาะใจ ใครต่อใครต่างเห็นเป็นชื่นชม ครูสุกัญญากัญญสกุล สวยเป็นทุนงามสง่าโสภาสม แนะแนวในการศึกษามาอุดม เฝ้าพร่ำบ่มศิษย์ก้าวไกลในวัยเรียน ครูพวงเพชรศรีคิริน ยนและยินดูแลที่แปรเปลี่ยน สุขภาพอนามัยหากไหลเวียน หลากความเพียรช่วยเหลือเมื่อป่วยปน ครูทองประสิทธิ์ปัตตลา ครูเป็นทองล้ำค่าว่าท่วมท้น ครูฟิสิกส์ยืนหนึ่งซึ้งกมล ทั้งละคนการเงินเก่า เล่าก่อนมา นายบุญทัน ตรีศูนย์ บูรณการ เปลี่ยนประสานยามเป็นเน้นอาสา จัดระเบียบระบบงานการพัฒนา สะอาดตาชื่นชมรื่นภิรมย์ เมื่อท่านเดินทางสายใหม่ให้สวัสดิภาพ เอื้ออิ่มอาบอบอุ่นอวลล้วนเหมาะสม ปรารถนาสิ่งใดได้ยลชม สราญรมย์มุทิตาทุกคราการ ประพันธ์โดยครูสุลักษณารัตที หัวหน้ากลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาไทย โรงเรียนสมเด็จพิทยาคม